เร่งเขียวเร่งงามได้ทันใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับพืชผักสวนครัวของเรานะคะ วันนี้นะคะยายปังก็จะพามาบำรุงใส่ครึ่งไช่นะคะ ที่ยายปันปลูกใส่ขวดเอาไว้นะคะเขากำลังแตกยอดใหม่นะคะ แตกหน่อแตกยอดใหม่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใบก็เขียวงามนะคะ แต่วันนี้ยายปังก็จะพามาใส่ปุ๋ยที่ปลูกใหม่ๆนะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ แต่ใบก็เขียวงามอยู่ เราจะไปดูปุ๋ยกันเลยนะคะ ยายปังก็เตรียมน้ำไว้นะคะ ห้าลิตร เราจะมาใส่ปุ๋ยบำรุงให้พืชผักสวนครัวของเรานะคะ เร่งเขียวเร่งงามลำต้นแข็งแรง แตกหน่อแตกกอได้ดีนะคะ ต่อมายายปังก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ในน้ำซาวข้าวจะมีวิตามินมากมายเลยค่ะ ในน้ำซาวข้าวนะคะ ทำให้พืชผักของเราแข็งแรงเจริญเติบโตเร็ว ทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะ ยายปังก็จะเอาใส่ลงไปหนึ่งลิตรนะคะ เราเก็บไว้ใช้เลยค่ะ มีมากมีน้อยเราก็ใช้ได้เลยนะคะ น้ำซาวข้าว ปัง นี่นะคะ น้ำซาวข้าว อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ยายปานใช้นะคะ เป็นน้ำหมักขี้วัวค่ะ ในน้ำหมักขี้วัวก็จะมีไนโตรเจนสูงนะคะ มีฟอสฟอรัส มีธาตุเหล็กทองแดงสังกะสี มีอีกมากมายเลยค่ะ เร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชผักของเราเขียวงามใบเป็นมันเลยนะคะ ยายปังก็จะเอาใส่ลงไปหนึ่งแก้วนะคะ นำส่วนผสมทั้งหมด ให้เข้ากันให้ดีนะคะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ลดได้กับพืชผักทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ หรือไม้ผล พืชผักสวนครัว ผักกินใบลดได้หมดเลยค่ะ ปุ๋ยที่ยายปันผสมเอาไว้นะคะ ใช้ลดได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะยายปังก็จะใช้ลดเลยค่ะ แล้วก็ลดตามความเหมาะสม ของต้นไม้นะคะ ยายปังก็จะใช้ลดแบบนี้เลย ใช้ลดเลยค่ะ มาดูกระถางนี้นะคะ ใบยี่หร่าที่ยายปันปักชำด้วยน้ำนะคะ ยายปันเอาลงกระถางปลูกนะคะกำลังแตกใบใหม่เลยค่ะกำลังแตกยอดใบเขียวงามเลยนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ ใช้รดได้เลย ใบกะเพรานะคะ ที่ยายปันปักชำยอดด้วยน้ำ พริกนะคะที่กำลัง ที่ยายปานเอาลงปลูกนะคะกำลังแตกใบใหม่เลย ใช้รดได้เลยค่ะ สะระแหน่นะคะยายปานตัดไปกินหลายรอบแล้ว แล้วก็ตัดใบไปปักชำด้วยนะคะ ใช้รดได้เลยกำลังแตกยอด ออกมานะคะ กำลังแตกยอดใหม่ออกมานะคะ เล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ มาดูใบโหระพาของยายปานกระถางนี้ค่ะ ใบเขาจะยอด เขียวงามมากเลยนะคะ แล้วก็ต้นสูงมากค่ะยายปานใช้น้ำหมักขี้วัวนะคะ ลดลงไปนะคะ แต่กระถางนี้ยายปานยังไม่ได้ใช้เลย เห็นไหมคะ สีเขาผิดกันเลยนะคะ นี้เขาได้ลดนะคะ ใบเขาก็จะมีออกเหลืองๆนะคะ ส่วนกระถางนี้ใบจะเขียวงามมาก เห็นไหมคะ ต่างกัน ใช้ลดได้เลยค่ะ ยายปานก็จะใช้รดอาทิตย์ละครั้งค่ะ เร่งเขียวเร่งโต ใบใหญ่ใบเป็นมันเลยนะคะ ยายปานก็จะปลูกใบขึ้นช่ายให้ดูอีกครั้งนะคะ วันนี้ยายปานจะปลูกในกระถางแขวนนะคะ เนี่ยใบเล็กๆแบบนี้เราก็ใบยอดอ่อนๆแบบนี้เราก็ไม่ต้องตัด จะตัดก็ได้นะคะ เขาก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่เหมือนกันแหละ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้ต้นเขา เร่งโตเราก็ไม่ต้องตัดก็ได้ แบบนี้ได้กินเร็วนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ตัดยอด รากก็จะงอก ส่วนที่ยายปานปลูกสะระแหน่เอาไว้นะคะยายปานก็จะมาอัปเดตให้ดูค่ะ ที่ยายปานใช้ยอดปักชำนะคะ แล้วยายปานก็เอามาลงปลูกในกระถางกำลังติดเลยนะคะ ใบเริ่มเขียวแล้วค่ะ ติดง่ายมากเลยนะคะ เร่ง โตเร่งเขียว นะคะ แล้วก็จะแตกออกมาเป็นพุ่มแบบนี้เลย ที่ยายปานปลูกเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะคะยายปานก็จะมาอัปเดตใบขึ้นช่ายให้ดูกันอีกนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ เรามีพื้นที่จำกัดมีพื้นที่เล็กๆ เราก็สามารถปลูก ใช้แขวนแบบนี้ได้เลยนะคะ เราจะได้มีผักสวนครัวเอาไว้เก็บกินปลอดสารพิษด้วยค่ะ ไม่ว่าเราจะปลูกลงกระถางเหมือนกันค่ะ ขวดน้ำเปล่าที่เรากินแล้วเนี่ยค่ะ เก็บเอาไว้มาปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้เลย อย่าเอาทิ้งนะคะ ก็ลองไปปลูกดูนะคะ ปลูกกันง่ายๆเลย สูตรนี้บำรุงกันง่ายๆเลยนะคะ ทำให้พืชผักของเราเขียวงามได้ทันใจเลยค่ะ ลองไปบำรุงใส่ปุ๋ยดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ